ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งวดว่าหัน
ท่านมาเราก็ดีใจ
เออ
เนาะ
งวดว่าหันคือว่าเขาคักเขาแน่แก
เอาตัว
ถือจักบาทพ่องวดบ่หัน
อืม
โอ้งวดมึงนึงนี่บ่
จ้า
อัน16นี่บ่
ครับ
จ้า ได้หลายบ่
โอ้ย16คันมันถือกอยู่ บ่หลาย 30,000 กว่าบาท
30,000เท่าไหร่ป่ะ
37,000
โอ
โอ้
้
อันเลข
ถือบ่หลาย
37,000
16ได้มาจังไดก่อน
เอามันได้มาจากไอ้ เพิ่นเอากล้วยมาให้นั่นเด้แล้วก็จุดเลขจุดธูปอยู่นี่แมันบ่อยู่
อืม
เออ
หน้าศาลนี่
เออ
อืม
มันจะได้ อิหยังล่ะไอ้291บ่
ครับ
อืม
อืม
หรือว่า691
จักแล้ว
291
เออ
291ที่ได้
จำบ่ได้แล้ว
ก็พกกับตัวเดียวกันเนาะไปมาตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
นั่นล่ะ 291ที่นี่ มันเพิ่นก็เอากล้วยมาให้
อืม
ที่นี่
อืม
คืนต่อมาน่ะมาฝัน
เพิ่นเอากล้วยมาให้สองหวีหั่นบ่
ฮะ แม่นแม่นแม่นกล้วยมาให้2 หวี
อ๋อเฮ็ดจังได๋ค่อยเป็นหนึ่งได้บัดนี้
เอากับเอามาเทละหวีแหม
โอ้ติ
เออบัดแต่ว่าที่นี่มันมาสรุปว่าเป็นหยังคือเป็นว่า9192มันบ่
เออเออ
มันผมมาจุดธูปขออยู่หน้าศาลนี่เมื่อวันพระพอดี
อืม เออ
มันก็ได้มันได้291มันบ่ล่ะ
โอ้เออ
ครับ
ที่นี่ก็เลขฟันธงว่า
โอ้ที่ว่า
91 แล้วก็
กล้วยสองหวีกล้วยมันก็เก่าอยู่แล้วสองมันก็สองแล้ว
ค่า ไอ้ค่ากล้วยน่ะ
อืม
กล้วย2 หวีน่ะเพิ่นบอกว่า106 บาท
เออ
106 บาทมันเขาราคากล้วยนั่นเด้
อืม
ราคากล้วย
เออเออเออ
106 บาท
อืมอืมอืม
มันก็ เฮาก็ตีเป็น16มันบ่
อื
เออ
แล้วคืนต่อมาให้มาฝัน
ม
อืม
ว่ารถ เขามาส่วนไปหยังดอกมา กับรถอยู่นี่อยู่หน้าบ้านผมบ่ไป
อืม
อืม
เออ
เพราะว่าคืนนั้นผมเอา19ไปนอนเสียง
อืม
อืม
เอาเลข12 291นะไปนอนเสียง
เออ
ที่นี่ เขามาส่วนไปหยังดอก ผมเลยว่าบ่ไปดอกบ่ไปก็กลับซั่น
เออ
อืม
กลับกลับกลับว่าซั่น
โอ
เขาขับรถกลับอยู่หน้าบ้านปื๊ดนี่
้ อืม
มาที่นี่ผู้ย้ายนะ
เออ
แล้วก็นั่งดักฟังผมบอกให้ฟังสิล่ะ
อืม
เออเออ
ครับ
แล้วก็ซื้อแล้วก็ไปซื้อ16 แล้วก็ซื้อ19กับ
อืม
อืม
16กับราคากล้วยมัน อัน106 บาทมันว่า
เออเออเออ
นั่นล่ะ
อืม
เลยได้ที่ไปที่มา
เป็นที่มาที่ไปของ
พอได้ค่าปน
อันค่าปนค่าแก้ว 37,000 นั่น
เออ
37,000
อัตโทโท
อืม
37,000นั่นนะ
เออ
แล้วงวดนี้ต่องวดเป็นยังไงครับพ่อ
ฮะเอา
ฝันจังไดตองวด
ฝันต่องวดเป็นยังไงครับผม
ค่ะ
เออ
มันต้องงวดบ่
เออ
จ้า
โอ้หลังจากที่เลขออกไปแล้ว
ครับ
ครับ
คืนต่องวดเลยเด้อ
ครับผม
อืม
ฝันว่าป่านะมันมาตายอยู่หน้าบ้านนี่เต็มเลย
อ่า
แต่ว่ามันมีแต่ปลาขาวตัวใหญ่ เนี่ยตัวใหญ่จ้ะ
อืม
อ่า
นะ มีตัวทอฝ่ามือพี่เด้
ครับ
เออ
นอนตายเต็มอยู่นี่ ที่นี่ก็ ผมก็เลยตี
ปลาขาวที
ปลาขาวมีแต่ปลาขาวล้วนๆเลย
อืม
นอนตายเต็มหน้าบ้าน
มีแต่ปลาแบบมีเกล็ด ผมเลยว่าปลามันตายบ่แม่นศูนย์บ่
อืม
เออ
70บ่หรือ80ปลากับ8เนาะ
โอ
ครับ
หันปลามีเกล็ดก็ว่า70
้ เออ
อืม
บ่ก็เลยตีเป็น70 80แหละงวดเนี่ย
อ่า
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่จ้า
เลขที่225
อ๋อบ้านเลขที่
อยู่
ตายเต็มหน้าบ้านเลย
ใต้เต็มหน้าบ้านเลขบ้านเลขที่225เนี่ย
ปัดโท
225วันอาทิตย์อืม
นั่นแหละ
เป็นบ้านเลขที่
ที่นี่ เมื่อคืนนี่มันวันพระอีกมันบอก
เออ
แม่นแม่น
เมื่อคืนนี่วันพระ นอนฝันอีกเด้
เออ
แต่ว่ามันหังบ่ได้ฝันว่าเห็นป่าคือเก่าเด้
เออ
เออ
ต้องไปตีเอาเนาะ
อืม
มัน เข้าเจ้าเอา มีผู้หญิงมาสองคน
เออ
แม่กับลูกนั่นแหละ
อ่า
แม่กับลูกอันภรรยาเก่าที่เราเสียไป
อื
โอ
ม
เราเสียพร้อมกันเลยเด้
้ แฟนพ่อที่แฟนเก่าพ่อที่เสีย
แม่น
โอ้ครับผม
เพิ่นเสียไปแล้วแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่
เออ
ทั้งมาทั้งสองคนนั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็เสียทั้งสองคนนั่นแหละ
อืม
โอ้
เพิ่นมาเพิ่นเอาเนื้อมาให้
ไอ้ยะ
อ๋อเนี่ย
เพิ่นเอาเนื้อมาให้ก้อนหนึ่ง
อืม
อืม
เนี่ยก้อนหนึ่ง
แม่น เอาเนื้อซื้อเนื้อมาให้ก้อนหนึ่ง
ปัดโท
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าราคาเท่านั้นเท่านี้เด้
อื
นั่นแหละ
ม
มันเป็นสถานที่ที่เห็นเพิ่นนั่น คล้ายๆกับเป็นสถานที่โบราณแห่งใดแห่งหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
มันจะมีคนใส่ชุดจงกระบงกระเบนนี่เต็มเลย
โอ
อื้ ม
นั่นล่ะ มองเพิ่นอยู่นะ
โอ
มอง้เขาเจ้าอยู่นะ
อืม
อืม
นั่นล่ะ มัน ก็ฝันว่าเท่านั้นล่ะวะ
เพิ่นเอาเนื้อมาให้
ลองตีเป็น
อายุเพิ่นเท่าใดค่ะ
เอา จำว่าได้แล้วแล้วก็70กว่าเนาะ
อืม
อืม
7
โมเมนต์เพิ่นมาย้ำว่าเลข70 80เข้าแล้ว
จังว่า
เพิ่นเอาเนื้อมาให้เนาะพ่อเนาะ
เออเพิ่นเอาเนื้อมาให้
อืมเออเอาเรื่องมาให้แสดงว่าเลขเขาได้นี่เนาะ
อืม
แม่น
เอาเนื้อมาให้ก่อนบักง่ายเลย
เพราะว่าพ่อจะปล่อยนะปล่อยจน
อืม
นี่เหรอ
เลขไปก่อนแล้ว
ก้อนว่ามันก้อนทำทีละ
โอ
โ
้
เอาเนื้อมาให้
อ้ก้อนใหญ่เลยพ่อ
อืมอืมโอ้ตกก่อนใหญ่อืม
แต่ว่าอายุนี่จำบ่ได้บ่พ่อ
อืม
อายุเล่าจำบ่ได้
แต่ว่าก็บ่ได้เสี่ยงว่าเมื่อคืนบ่ได้เสี่ยงเลขเสี่ยงหยังก็นอน
เออ อืม
ไปธรรมดาล่ะ
แต่ว่าตอนวันน่ะปล่อย07กับ 08แสดงว่ามันมาย้ำอีกทีว่าเอาเนื้อมาให้เลยแต่ว่าบ่บอกแนวทาง
แม่น
บ่บอกตัวเลขว่าตัวไหน
ครับ บ่ได้บอก
โอ้แสดงว่าเลขเอาแล้วพี่น้อง
เอาเนื้อมาให้ซื่อๆ
เลขทูปตัวใดค่ะ จุดตองหวัดไป
เลขธูปจุดต่องวด นี่บ่
อืม
ต่องวดมันสิ
พ่อนี่
ครับพ่อ พ่อครับ
จดไว้ให้อยู่
681บ่แม่นบ่
ครับ
อืม
681นี่
681แต่ว่าแม่นางเห็น611
แต่ว่าผู้ภรรยาน่ะ เราเห็นเป็น611เราเห็นเป็น611
ค่ะ
อืม
แต่ผมเบิ่งเนี่ย ผมเห็นเป็น8เป็น681
อืม
อืม
เห็นบ่คือกัน
อืม
มันบ่ชัดบ่พ่อ
อันนั้น
มันบ่ชัดบ่ถูกหรือจังใดคือเห็นบ่คือกัน
ก็ถ่ายรูปออกมาเบิ่งอยู่เด้
นี่
บ่
ถ่ายรูป ถ้าคันขยายออกคักๆสิ
อืม
มันยังสิเป็นเลขหนึ่งแต่ว่ามันสิเป็นมุมเป็นอหย่างของมันอยู่แต่
อืมค่ะ
ถ้าเอาเบิ่งธรรมดามันสิเป็นเลข8นะ
อ๋อ
นั่นล่ะ
ก็คือฝันล่าสุดนี่คือ
มันได้เนื้อ
แฟนพ่อที่ตายนี่เอาเนื้อก้อนใหญ่มาให้ ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
พ่อก็ไม่มีตัวเลขแต่พ่อมั่นใจว่าตัวที่พ่อปล่อยมาคือเข้าแล้ว
อืม
นะพ่อเนาะ คือมีความมั่นใจ
ประมาณนั้นล่ะ
ว่าตัวเลขที่พ่อปล่อยต่องวดมาเนี่ยครับ
ก็บ่รู้คือกันคือ
เข้าแล้ว เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ก็ฝันนอนฝันนะเขาเอาเนื้อมาให้น่ะ
ครับผม อืมถือว่าฝันดีนะพ่อ
เมื่อคืนเป็นวันพระเนาะ
ครับ
อืมแม่นแม่น
เป็นวันพระพระ ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับ
เอา
เนาะหา
พ่อยกหน่อยขึ้น
เทื่อมันมีแนวทางหาเทื่อมันโชค
เบิ่งนั่นเลย ยกขึ้นสูงๆยังไงพ่อ
เออ
เนาะก็บ่แม่นว่าอันนี้มันบ่แม่นว่า จะถูกหรือบ่ถูกเนาะ
อืม
เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง เสี่ยงดวงเบิ่ง
ก็เป็นแนวทางของพ่อเพชรนะครับผมชุด โค้งสุดท้าย
เด้อ
นะฮะเดี๋ยวเราอาจจะมาย้ำก็ได้เผื่อวันสุดท้ายพ่ออาจจะฝันอีกก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับก็คือว่าภรรยาที่
ผมก็ล้วนเบิดนะ
เสียไปแล้วนะฮะ เอาเนื้อมาให้พ่อเพชรนะครับผมหลังจากที่เราปล่อยตัวนี้ไปแล้วนะครับเนาะ
อืมก็ฮ้อน บ่ไหลไม่เป็นไม่ได้
ครับผมตัวเน้นของพ่อคือ 7080 นะครับ
มันจางบ่พอ
FC ครับครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามา
อยู่ใกล้ๆเขียง นี่
รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โต๊ะ โต๊ะอาหาร